У меня вообще-то тоже серебристые волосы.
今なんて言った？
別に、オタクキモいって言っただけ。
โอเค สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมช่อง NiNick ล็อกเชสเตอร์ ที เอช นะครับ นะหลังจากที่ผมพูดไปวิดีโอตัวก่อนนะครับผมว่าจะมาแกะตัว light novel เรื่องหนึ่งนะครับผมนะนั่นก็คือเรื่อง คุณอาเรียโต๊ะข้างๆพูดรัสเซียหวานใส่หัวใจจะวายนะครับผมนะ ซึ่งเรื่องนี้ก็จะเป็นแนว rom-com นะครับผมนะเป็น novel นะ โดยตัวเล่มนะผมก็จะขายอยู่ในราคาที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะผมนะนี่คือตัวเล่มนะ ครับผมแต่ถ้าเผื่อเป็นเอ่อของตัว E-book นะครับผมก็จะอยู่ที่ราคา สองร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับผม ราคาต่างกันประมาณเอ่อยี่สิบหก บาทนะครับ นะผมนะก็ตัวเรื่องนี้ผมก็จะมีจำนวนหน้าอยู่ทั้งหมด สองร้อยสี่สิบแปด หน้านะผมแล้วก็มีตัวหนังสืออยู่ประมาณ ห้าหมื่นห้าพันสามร้อยยี่สิบเก้า คำนะครับ อ่ะก่อนที่เราจะเข้าตัวเนื้อหานะผมเรามาดูตัวรูปเล่มโดยรวมนะครับว่า เป็นยังไงนะผมที่เรามาดู เริ่มต้นด้วยที่ขนาดนะผมเดี๋ยวผมจะเทียบกับ เอ สี่ นะว่ามันจะใหญ่แค่ไหนนะสำหรับเรื่องนี้ นะครับ นี่เพื่อให้ได้เห็นภาพนะว่ามันเล่มมันใหญ่แค่ไหนนี่นะผมอันนี้คือ ตรงท้าย เอ สี่ นะ แล้วก็เทียบดูครับผม นี่ ภาพเนี่ย ก็จะใหญ่กว่ากระดาษ เอ ห้า หน่อยๆหนึ่งนะครับผม นะ ก็ใหญ่กว่า เอ ห้า หน่อยหนึ่ง นะครับ แล้วกระดาษเรื่องนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นกรีลีดนะผมทั้งเล่มนะเพราะผมดูจากสีแล้วเนี่ยกรีลีดแน่นอนนะครับผมสำหรับเรื่องนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับผมอันนี้เรามาดูตัวปกในก่อนแล้วกันนะครับผมว่าเป็นยังไงนะอ่าก็จะเป็น สีเทานะครับผมสีเทาล้วนนะผมแล้วก็จะมีเอ่อภาษารัสเซียปะปลายนิดๆหน่อยๆนะครับผม อ่านี่ผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เนี่ย ข้างหลังตรงนี้ผมอาจจะดำๆหน่อยพอดีผมเผลอไปวางตรงแผ่นรองเมาส์นะครับผมก็เลยเป็นติดคราบมันมานะครับผม อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับตัวปกในนะครับ อ่า ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดู ตัว รูปข้างในแล้วกัน นะครับผมว่ามีอะไรบ้างเนาะอันนี้ก็เปิดมาด้วยตัวของนางเอกนะครับผมนะ คุณอาเรีย นะผมแล้วก็มีภาษารัสเซียแปะด้วยนะผมซึ่งผมก็อ่านไม่ออกนะครับ ทุกวันนี้ภาษารัสเซียรู้อยู่แค่คำเดียวก็คือเออสุกเบียดนะครับ <laughs> นะครับอ่านี่ก็จะเป็นรูปของตัวเอกนะครับผมตัวพระเอกด้านขวานะครับ นี่ แล้วก็ตัวของเพื่อนสมัยเด็กพระเอกนะผมแล้วก็ตัวของอาเรียที่เป็นนางเอกนะครับ สวปนี่ นะผม อ่า ภาพสีก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับผม แต่ทีนี้ตัวของ ตอนเนี่ยจำนวนตอนนะผมก็จะมีอยู่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด คือตรงนี้มันบอกว่าแปดนะแต่บทถ้าเปิดรวมบทนำกับบทส่งท้ายก็เป็นสิบนะครับผมนะรวมกันเป็นสิบตอนนะผมตีรวมๆไปเลยนะครับ แล้วก็จะมีภาพประกอบนะผมที่เป็นขาวดำเนี่ยอยู่ข้างในอยู่ทั้งหมดประมาณเก้าหน้านะครับผมแล้วก็จะมีอยู่หน้าหนึ่งเนี่ยที่มันเป็น ภาพเต็มนะผมนั่นคือควบแบบสองแผ่นนะอืมนั่นแหละครับผม อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมสำหรับตัวเล่มโดยรวมนะครับ อ่ะทีนี้เราก็มาดูตัวเรื่องนะครับ โดยตัวเรื่องเนี่ยก็จะเน้นเล่า ไปหลักๆนะผมนั่นก็คือตัวของพระเอกนะผมส่วนมากในเรื่องเนี่ยเราจะได้เห็นผ่านทางความคิดเห็นของพระเอกเป็นหลักนะผม ซึ่งตัวเขานั้นมีชื่อว่า โอเซ มาซาจิกะนะครับผมนะซึ่งตัวเขาเนี่ยเป็นนักเรียนที่เรียกว่าเอ่อแมวไหนนะผมนะชอบแบบว่ามานอนตอนเช้าอยู่ที่โรงเรียนอยู่บ่อยๆนะเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นโอตาคุนะชอบดูอนิเมะจนดึกนะผมแล้วก็มานอนอยู่ที่โรงเรียนนะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีผลการเรียนค่อนข้างแย่นะครับผม และอีกตัวละครหนึ่งครับผมที่นั่งอยู่ข้างๆของเขานะครับ นั่นก็คือ มาริสะกุโจนะผมเดี๋ยวผมขออนุญาต skip ชื่อที่เป็นภาษารัสเซียด้วยกันนะผมอ่านยากนะครับ นะซึ่งตัวเธอเนี่ยเป็นนักเรียนดีเด่นนะผมที่มีคะแนนสูงสุด ในชั้นปีนะครับผม แล้วก็ เป็นเหรัญญิกนะครับผมของสภานักเรียนด้วยนะครับผมซึ่งตัวเธอเนี่ยเรียกได้ว่ามี หน้าตาที่ค่อนข้างสวยน่ารักครับผมถูกใจผู้ชายหลายๆคนนะผมจนได้ฉายาว่าองค์หญิงผู้สันโดษนะผมที่เธอได้ฉายานี้ก็เพราะว่าตัวเธอเนี่ย ชอบทำงานอยู่คนเดียวนะผมไม่ชอบแบบว่าให้ใครมาสุงสิงอะไรด้วยพวกนี้นะผมเธอชอบทำตัวสันโดษนะครับ ก็ตามชื่อเลย นะครับผมโดยความที่ทั้งคู่นั้นนั่งอยู่ข้างๆกันนะผมนี่ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นนะผมความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะครับ นะก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับผม ทีนี้มาพูดถึงความรู้สึกนะผมของผมหลังจากที่ได้อ่านเรื่องนี้จนจบเล่มที่หนึ่งแล้วนะครับ เราก็ต้องยอมรับนะครับว่าเป็นแนว rom-com ที่ เรียกได้ว่าทำออกมาได้สนุกนะผมผมค่อนข้างชอบเลยนะมันทำออกมาได้ค่อนข้างหวานนะครับและจุดที่เรียกว่าเป็นจุดขายเด่นหลักนะครับผมเนี่ยครับผมนั่นคือคนนี้นะผมเราคงหนีไม่พ้นตัวนางเอกแน่นอนนะครับผมเป็นสายซึนที่เรียกได้ว่าเราไม่ค่อยได้พบเห็น นะครับผมส่วนมากเนี่ย พวกตัวละครสายซึนนะผมเขาจะเป็นประเภทที่แบบว่า เชิดหน้าหนีครับก็คือแบบ เอ้ยฉันไม่ได้ทำอาหารเผื่อนายหรอกแล้วก็เชิดหน้าเชิดหน้าหนีอะไรพวกนี้นะผมแต่ว่าตัวละครนี้เนี่ยจะเป็นสายซึนประเภทแบบพูดความจริงใจออกมาเป็นอีกภาษาหนึ่งแต่ว่าจะแปลความหมายให้ตัวพระเอกเข้าใจเป็นอีกอย่างหนึ่ง อ่าอย่างเช่นตอนหนึ่งนะครับผม ตอนหนึ่งเนี่ยจะมีอยู่ครั้งหนึ่งที่พระเอกเนี่ยเขาเนี่ยเอาโทรศัพท์มาเปิดกาชานะครับผมแล้วเขาเปิดได้ตัวแรนะผมซึ่งตัวแรนั้นเนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างน่ารักครับผมแล้วก็มีผมสีเทา เงินทองแบบตัวของนางเอกเลยนะครับผมซึ่งตัวนางเอกเห็นเนี่ย ก็ได้พูด จิกกัดอะไรนิดหน่อยๆนะผมแล้วก็พูดสื่อออกมาเป็นภาษารัสเซียประมาณว่าฉันก็ผมสีน้ำเงินเหมือนกันนะอะไรสีเงินอะไรเหมือนกันพวกนี้นะผมสีน้ำเงินเฉย นะครับ ตัวฉันก็สีสีเงินเหมือนกันนะ แล้วก็พระเอกก็ถามว่าฮะเมื่อกี้เธอพูดอะไรอ่ะ แล้วตัวเธอก็แปลประมาณว่าโอ้พวกโอตาคุติดเกมมันน่ารังเกียจจริงๆอะไรพวกนี้นะผมนะก็คือ พูดความจริงออกไปเป็นภาษารัสเซียแต่ว่าเวลาพูดแปลให้พระเอกฟังเนี่ยเธอจะเปลี่ยนไปอีกความหมายหนึ่งนะครับผม นะก็จะเป็นสายซึนประเภทนี้นะผมแต่ตัวเธอนั้นเนี่ยเวลาซึนเข้าไปเนี่ยก็ไม่รู้นะครับว่าไอ้ตัวพระเอกเนี่ยมันฟังรู้เรื่องนะผมเพราะตัวพระเอกเนี่ยมันจะมีเล่าบอกอยู่ในเรื่องนะครับว่าทำไมตัวของพระเอกเนี่ยเขาถึงฟังรัสเซียออกนะมันจะมีเหตุผลรองรับอยู่นะครับ นะแต่เอาเป็นว่าแบบ เวลาเธอพูดซึนอะไรใส่พระเอกไอ้พระเอกมันฟังรู้เรื่องหมดเลยครับ นะพระเอกมันก็แบบเขินนะมันก็แบบมันก็กั้นนะ <laughs> แล้วก็มาพูดถึงในส่วนของตัวพระเอกบ้างนะผมนะเดี๋ยวตัวพระเอกเขาน้อยใจนะเราพูดถึงเขาบ้างซะหน่อยนะผม จุดที่ผมค่อนข้างชื่นชอบในตัวพระเอกของเรื่องนี้นะก็คือเขาเป็นคนที่ เวลามีเรื่องอะไรให้จริงจังเนี่ยเขาก็จะจริงจังนะคือเป็นคนที่อ่านบรรยากาศออกก็คืออย่างเวลาเขา พูดคุยอะไรกับตัวนางเอกเนี่ย ช่วงไหนที่หยอกได้เขาก็จะหยอกนะแต่ว่าช่วงไหนที่แบบว่าเอ้ยบรรยากาศไม่ให้แล้วเขาจะพูดแบบจริงจังเลยอะไรพวกนี้นะผม แล้วก็เป็นคนที่ทำงานค่อนข้างจริงจังนะในตัวในเรื่องเนี่ยมันจะมีเล่าบอกอยู่นะครับผม อย่างแบบ เวลาแบบเป็นงานกิจกรรมอะไรพวกนี้ผมเขาจะเป็นคนที่จริงจังมากผมเป็นคนที่แบบว่าคอยจัดการเบื้องหลังให้อ่ะเออเป็นแบบคนที่แบบว่าคอยช่วยคนแบบว่าอยู่ในเงานะเวลาแบบทำงานอะไรพวกนี้พระเอกเขาจะไม่ค่อยได้เครดิตอะไรพวกนี้ผมเลยทำให้แบบว่าคนเนี่ยไม่ค่อยได้จดจำอะไรตัวเขาสักเท่าไหร่นะครับ แต่เขาเนี่ยก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างแคร์ความรู้สึกของนางเอกประมาณนึงเลยนะถ้าเผื่อคุณได้อ่านคุณก็จะเห็นนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับตัวพระเอกจริงๆยังมีอะไรหลายอย่างอยู่แต่ผมนึกออกหลักๆแค่นี้นะครับผมตอนที่ผมอ่านนะมันก็จะมีตัวละครหญิงตัวอื่นเข้ามาแทรกเข้ามาแทรกใช่ไหมฮะ แต่ผมไม่ค่อยรู้สึกว่าพวกตัวละครเหล่านั้นอ่ะมันจะสามารถแบบว่ามาแทนคู่หลักได้อ่ะก็คือตัวของพระเอกกับนางเอกเนี่ยมันให้ความรู้สึกว่าแบบเออพวกเขามันดูคู่กันจริงๆอ่ะนะอย่างในจุดที่ของอาเรียเนี่ยอย่างอย่างที่ว่าอาเรียเธอเนี่ยเป็น นักเรียนดีเด่นนะผมทำนู่นนั่นอะไรก็เก่งไปหมดแต่ก็จะมีอยู่บางเรื่องนะผมที่เธอนั้นทำอะไรไม่ค่อยได้ผมอย่างเช่นแบบเป็นการพูดคุยเจรจากับผู้คนอะไรนี้ผมเธอจะเป็นค่อนข้างที่แบบว่าอ่อนในเรื่องนี้ผมเธอนั้น ค่อนข้างแบบว่ามี skill ในการแบบว่าพูดคุย อะไรพวกนี้ค่อนข้างต่ำนะผมแต่ว่าตัวพระเอกนั้นมีครับ คือตัวพระเอกเนี่ย skill ในการเจรจาพูดคุยกับคนอื่นเนี่ยเขาค่อนข้างมีสูงนะผม เลยทำให้แบบว่าช่วย save ตัวของอาเรียได้หลายครั้งนะครับผมนะก็เอาเป็นว่าจุดไหนที่ อาเรียเนี่ยเธอนั้นทำไม่ได้นะผมตัวพระเอกนั้นเนี่ย ก็จะมาทดแทนในส่วนนี้ผมเหมือนมาอุดช่องโหว่ของตัวนางเอกเรื่องนี้นะผมเลยทำให้ เราเวลาเราอ่านเรารู้สึกว่าเราอวยคู่นี้ก็คือตัวละครหญิงตัวอื่นเข้ามาแทรกแซงเราก็ไม่รู้สึกว่าแบบ เออ ตัวละครหญิงตัวอื่นเหล่านั้นอ่ะจะสามารถมาแทนที่ตัวนางเอกได้อ่ะเออผมรู้สึกอย่างนั้นนะ อ่ะสรุปโดยรวมนะผมสำหรับเรื่องนี้ผมก็จะเป็นแนว rom-com ที่เน้นขายความหวานนะผมนะก็คืออ่านแล้วแบบโอ้โหอะไรก็หวานไปหมดนะครับ นะถ้าใครที่ชื่นชอบนางเอกสไตล์แบบว่าเออสายซึนนะผมนะเวลาซึนก็จะพูดเป็นรัสเซียนะ นะแต่เวลาแบบเอ้ยพระเอกฟัง ฮะอะไรนะแล้ววันนี้ผมเธอก็จะแปลความหมายเปลี่ยนมาเป็นอีกแบบนึงอะไรพวกนี้นะครับผมนะครับเผื่อใครที่ชื่นชอบนางเอกสายซึนสไตล์นี้ผมก็ไม่ควรพลาดนะครับ สำหรับเรื่องนี้นะผมก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ นะครับผมนะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าค่อนข้างบูมนะผมค่อนข้างบูมในกลุ่มคนอ่าน light novel เลยนะพูดถึงเรื่องนี้กันค่อนข้างเยอะนะผมไม่ว่าจะเป็นในบ้านเราหรือว่าทางฝั่งต้นกำเนิดอย่างญี่ปุ่นเนี่ย ก็พูดถึงกันเยอะค่อนข้างพอสมควรนะผมมาเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมคิดว่าน่าจะดังเนี่ยผมก็คิดว่าในอนาคตเนี่ยคงมีอนิเมะอย่างแน่นอนอ่ะอืมไม่พ้นแน่นอนนะผมเรื่องนี้แต่ผมคิดว่าเขาเนี่ยคงอาจจะรอจำนวนตอนที่มากกว่านี้ก่อนแล้วค่อยทำนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะผมสำหรับวิดีโอตัวนี้นะครับผมนะเจอกันใหม่ในตัววิดีโอตัวต่อไปนะผมนะสำหรับครั้งนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายครับผม